สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่อ้ายเอื้อยสู่ผู้สู่คนครับ คลิปนี้ผมสิพาไปเที่ยวเขาชีจันทร์ครับ ผมสิพาไปเบิ่งพระพุทธรูปแกะสลักอยู่หน้าผาของเขาชีจันทร์แห่งนี้ล่ะครับ ซึ่งตั้งอยู่ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีครับ สำหรับพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาชีจันทร์นี่ครับ ชาวบ้านถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีเลยนะครับ สำหรับการเข้าชมเขาชีจันทร์นี่ครับถือว่าบ่มีค่าใช้จ่ายเด้อครับ เข้าฟรีครับผม เพิ่นสิเปิดให้เข้าตั้งแต่8โมงเช้าแล้วก็มาปิดในเวลา6โมงแลงครับผม หรือว่า 18นาฬิกานั่นเองครับ การที่เราสิเข้ามาสถานที่แห่งนี้ก็คือต้องแต่งตัวให้มันสุภาพเรียบร้อยครับ เพื่อให้เกียรติกับสถานที่แห่งนี้เนาะครับผม สำหรับพระพุทธรูปที่แกะสลักอยู่หน้าผาชีจันทร์นี่ครับผมก็เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งปรางมารวิชัยครับ เป็นศิลปะของสุโขทัยผสมกับล้านนา มีความสูง109เมตร หน้าตักกว้าง70เมตร ฐานบัวหรือบัลลังก์บัวสูง21เมตรครับ รวมความสูงและบัลลังก์ทั้งหมดเลยนะครับ130เมตรครับ เป็นแบบนูนต่ำครับ อยู่ด้านหน้าของพระพุทธรูปที่แกะสลักนี่ครับก็สิมีหนองน้ำครับผมก็สิมีปลานำครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ บรรยากาศร่มรื่นแล้วก็อากาศดีมากๆเลยครับมื้อนี้ครับ ถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวชมมาสักการะบูชามาขอพรนำเพิ่นเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปเด้อครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ